โกงลงโกงเลย
หาเบ็ดบ่เห็น
หาเบ็ดบ่เห็น ตอบรับบ่ โอ้ คือสิยากอยู่เด้อ ไง ว้า พี่น้อง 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 โอ้ย ใส่บักใหญ่เติบ
เอาครับ ใส่ใหญ่อีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
จำบ่ได้แล้ว จำคำเว้าบ่ได้ สวัสดีจ้าพี่น้อง อีหล้ามาใส่เบ็ดอีกแล้ว มาใส่เบ็ดให้เอฟซีเบิ่ง ว่าอีหล้าสิหมานบ่ มาใส่เบ็ดกับอีหล้ามา อีหล้าสิใส่ซ้าแหน่จักหน่อย อีหล้าเจ็บแขน
มาลุ้นกันตอนยามครับ จะมาเบิ่งผลงานของอีหล้า เดี๋ยวจะมืดครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าแล้วครับ
อีหล้าขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะจ้า เดี๋ยวมาลุ้นก่อน มาลุ้นตอนอีหล้าใส่แล้ว มายามกัน จ้ะ นี่บ่ได้กด <laughs> กด กำลังกด สีดึงๆ ปลาหยัง ปลาหยัง
ปลาดุกเนาะ
ปลาดุกบ่
น่าจะ ค่อบ่ ค่อ
อ้าว ค่อพี่น้อง ใส่งามแหละ พุ่นน่ะ
ใส่ป่น
ใส่ป่นพี่น้อง แล้วพี่น้อง สีดิ้นๆ ปลาหยัง ขึ้นมาเบิ่ง ว้าว ปลาเข็งใหญ่ ยามกลับได้ส่ำนี้พี่น้อง มีแต่ปลาเข็ง ใส่
ค่อหนึ่ง
กำหัวไว้เห็นหางกับปลาค่อน้อย
ใส่ป่น
ใส่ป่นนี่แหละพี่น้อง ถ้าป่นกับป่นหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวมื้อแลงทุ่มครึ่ง เก็บ 2 ทุ่ม มาลุ้นกันอีกว่าเฮาสิได้หลายบ่พี่น้อง ได้แต้มใหญ่บ่ ไป ไปหากินข้าวแลงกัน กินข้าวแลงแล้ว ทุ่มครึ่งค่อยมายามกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง
อึ๊บ
ดึกดัก ดึกดัก ยามมาได้ 10 กว่าหลังแล้ว
อึ๊บ
อ้าว กำหัวบ่เห็นหางพี่น้อง เอาพี่น้อง แต้มสองมาแล้ว ดึกดึก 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 เบาๆ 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 มันสิหลุด พี่น้องแต้มสาม เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ
ใส่งาม
ใส่งามๆกำเบิง
ครับ
อ่านกำหัวไปเห็นหางอีกแล้วเอาพี่น้องจุบๆอีกแล้ว ดินแห้งแท้
มันเป็นปุ่ม เอาหาแล้วก็เขา
นะ ทำไมดิ้น
น้อยๆ
แรงจังเลย ใส่ปูนหุ่นสวบปับๆเลย พี่น้องตัวนี้ก็ดิ้นดึกๆพี่น้อง ไปยังไปยัง
ใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
ใหญ่
แต้มตามแล้ว เอาพี่น้อง ไปยังไปยังพี่น้อง หมุนรอบเขาอุลุดเลยพี่น้อง โอ้ย ขอเถอะขอเถอะ ขอเถอะ ได้ละ ของไง ว้าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
มาได้ใส่
โอ้ใช่บักไงเติบ บักไงนึงพี่น้องบักไงนึง กำกำ เต็มกำมืออาญะเลยพี่น้อง ว้าว มาแล้ว
ได้ประทานซ้ำ
พี่น้อง มันตายแล้วมันบ่ดิ้น
อาจจะประเทศ
มันเต็มบ่ถือ อ้าวอีดู
ใส่งามตายซ้ำ
ใส่งามซ้ำตายซ้ำ หลังนี้ก็
ต้องมาซ้อน
สองหลังซ้อนตัวนี้ก็ถือพี่น้อง อันดีอันดี อันดี กำหัวไปเห็นหางพี่น้อง นี่ แล้วพี่น้องยังอยู่ ดิ้น อ้าวแต้มย้ำกลับเลยพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้ว หลังนี้มีอาการ ดึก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  คือดิ้นคือคอยหนึ่ง ปลาอีหยังพี่น้อง อุ้ยบ่แมนแมนอยู่บ่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวงามอยู่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง ใช่ล่ะ ดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
นี่ตุกใหญ่หนึ่ง ตุกเนื้ออ่อน
เนื้อนุ่ม
โกงลงโกงเลย
หาเบ็ดบ่เห็น
หาเบ็ดบ่เห็น ตอบรับปะพี่น้อง คือสิยากอยู่เด้อ สงสัยปลาไหลพี่น้องสงสัยสิเป็นปลาไหล
ยังดู
ยังอยู่ปะโอ๊ยโอ๊ยบ่แม่นปลาไหล
ดุกบ่
ปลาพี่น้อง ปลาอีหยังก็บ่ฮู้ เห็นแต่คุณ
ดุกนะ
ยังอยู่บ่ นั่นบอกอุ้ยขาวๆนั่นไง
ปลาคอบ่
เห็นแต่ขาวๆน่ะ เห็นตัวขาวๆพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เบ็ดโกงลงโกงลงไปเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ดินแห้งแต่พี่น้อง ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เห็นตัวบ่
พี่น้องได้บ่เนาะ
บ่จริงเหรอ
บ่
ยังอยู่
ถึก
คอ
ว้าวปลาคอพี่น้อง อ้าว
ใส่ปน
ใส่ต้ม ต้มป่น
สุดยอดครับ
สรุปยอดค่ะอุ้ยได้หมานอยู่พี่น้อง ได้ตัวใหญ่อยู่ ใส่ใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาดุกกับใส่งามๆอยู่พี่น้อง โอ้ยสิบ่แม่นเก็บโลอยู่ ถ้าบ่ถึงก็เหรียญหน่อยๆพี่น้อง อีหล่าขอขอบคุณสุขุสุคนนะคะที่ติดตามอีหล่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
มาเทปลาพี่น้องเบิ่งครับ ครับกลางคืน เทกันสดๆแล้วครับ
นี่ดิมันหลักกินหยัง
ไอ้ เดินครับ คอใหญ่คอแข็งเหรอ
คอแข็งเหรอ มันอันนี้ไง มันแคบ เดี๋ยวใช้ตู้เย็นไว้กันต้ม
ใช่งามครับมัน ขึ้น สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มาลุ้นมากู้เบ็ดนำกันครับพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นครับ มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ตอนกู้เบ็ดยามเช้าครับ นะครับไปลุ้นนำกันครับ ลุ้นหลังแรกครับพี่น้อง อยู่บ่หลังนี้ มีโตบ่โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกหลังแรกเอา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ลืมถอดเบ็ด ขอเข้าขึ้นน้ำบ่เนี่ย พี่น้อง ดูครับ ตัวแรกแหกมาแล้วครับมาแล้วครับ สวยๆครับเจ้าเนี่ย แต้มแรกมาแล้ว เก็บครับ แต้มสองไม่มาเลยพี่น้อง นี่ก็คืออยู่ซื่อๆ มีตัวมีตัว ช่อนครับช่อน ช่อนมาแล้ว นี่ช่อนกินปลาเข็งตัวนี้ครับ ไซส์งามๆ ครับ เก็บแล้วครับ เก็บครับพี่น้อง ใส่ป่น พี่น้องเบิ่งหลังนี้ครับ อยู่บ่ครับนี่ โอ้ แต่บ่อยู่เลย อยู่ให้เด้อ ถอดกัน เบ็ดกัน โอ้ หมดครับ โอ้ ยังอยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ มาทำไมไม่ใช่ พอครับ พอครับ ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้โห ไซส์งามมาอีกแล้วพี่น้อง แต้มสาม โอ้ ว่าสิประมาณซ้ำ บักใหญ่เลยครับ แต่บ่ซ้ำเมื่อคืนครับ โอ้ เก็บครับพี่น้อง หมานหมาน นู่นหลังนี้ครับพี่น้อง สีดึงๆ ครับ โอ้ ค่อน้อยครับ ลูกมัน ไส้ทอดอีกแล้ว ตอนเช้าก็ยังมีไส้ทอดคือเก่าครับ เก็บครับ นี่หลังนี้ครับ มีดิ้นๆ ดึกดึกดึกครับ ดึก ปลาหยัง ค่อ ไส้ทอดแล้ว ไส้ทอดครับพี่น้อง ฝนก็ตกบ่ทันเซาอยู่ครับ แต่ไคอยู่บ่ฟ้าฮ้องครับ เก็บแต้มครับ นู่นหลังนี้ครับพี่น้อง อาการ มีปลาบ่ มีแต่อาการ ดุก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  มีอยู่ ดุกดุกดุก ดุกดุกพี่น้อง มาอีกแล้วครับ แต้มดุก ไซส์งามๆ ครับ อนุญาตเก็บครับ ฝนตกครับ นี่หลังนี้ครับพี่น้อง สีดึงๆ ปลาอีหยัง ค่อครับ ไส้ทอดครับ มาเรื่อยๆ ครับแต้ม เก็บครับ ครับ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้ว กู้เบ็ดเรียบร้อยครับ มาสรุปแต้มกันครับพี่น้อง ว่าได้หลายส่ำใดครับ ตามประเพณีครับ ตามธรรมเนียม ถือว่าหมานอยู่ครับ นั่น ในคอไซใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ปนลงมา ดุกก็ได้สองครับ ถือว่าหมานนะครับ มีแต่ไซสวยๆ ครับ ฝนก็ตกบ่ทันเซาครับพี่น้อง ตกรินเหยาะๆ แยะๆ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ คือเก่าครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอีหล้าพาหา เพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องชม ได้รับชมกันครับ ฝากขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยติดตามช่องอีหล้าพาหามาตลอดครับ และก็ท่านผู้ชมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับ โอเค พี่น้องเบิ่งครับ ละ
ได้อยู่
นี่
ปลาค่อ
ใช่ไง
สอง เป็นคืนต้น มันตายหรอ